เผ็ดมันส์บันเทิง เมื่อวันก่อนนี้มีคลิปสะพัดโซเชียล เมื่อแรปเปอร์หนุ่มอย่างอิลสลิก พูดบนเวทีพาดพิงพี่ตูนบอดี้สแลม ไม่เคยไปกราบตีนให้ค่ายเพลง ท้าทายยอดเยี่ยมกว่าตนเองเนี่ย ก็มาประชันตรงนี้เดี๋ยวนี้
มั่นใจว่าซุปเปอร์สตาร์ยอดนักวิ่งของท่านยอดเยี่ยมกว่าผม เรียกขึ้นมาประชันกับผมตรงนี้ตัวต่อตัว
งานนี้ทำเอาแฟนคลับพี่ตูนเนี่ยไม่พอใจนะจ๊ะ ออกมาฟาดกลับ คุณเคยทำอะไรให้สังคมบ้าง คนที่รู้จักพี่ตูนเนี่ยมีทั้งประเทศนะจ๊ะ แต่นี่ใครมาเทียบท้าพี่ตูนได้ งานนี้พี่อิวเนี่ยได้ออกมาแก้ตัวในผับแห่งหนึ่งนะคะว่า ก่อนหน้านี้มีร้านแห่งหนึ่งให้พี่อิวไปเล่น แต่พอทีมงานไป sound check คนที่มีอำนาจในร้านเนี่ยใช้สรรพนามเรียกพวกพี่อิวว่าไอและอีที่มากไปกว่านั้นก็คือเขาไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรสำหรับการแสดงสดตามที่สัญญาเลย พอพี่อิวไปถามเนี่ยกลับได้รับคำเหยียดหยามกลับมานะคะว่า รู้ไหมว่าศิลปินซุปเปอร์สตาร์ร็อกสตาร์ที่วิ่งเพื่อการกุศลเนี่ยเขาก็เล่นได้ และพวกคุณเป็นนักร้องไม่มีปัญญาจะเล่นหรอจ๊ะ สุดท้ายผับหรือว่าสถานบันเทิงคู่กรณีพี่อิวประกาศทางเพจของร้านนะคะว่าได้ขอโทษลูกค้าทุกคนที่คอนเสิร์ตต้องถูกยกเลิกไปน้อมรับผิดทุกประการที่ดูแลอบรมทีมงานบางคนได้ไม่ดีและทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นงานนี้ดูเหมือนคนโดนพาดพิงอย่างพี่ตูนไม่ได้สนใจนะจ๊ะ เพราะว่าล่าสุดพี่ตูนก็ลงรูปไปวิ่งงาน ที ซี เอส London Marathon สองพันยี่สิบสอง พร้อมกับครอบครัวทั้งก้อยและน้องทะเลที่ไปให้กำลังใจด้วย อย่างว่าละเนาะระดับซุปตาต้องนิ่ง สยบความเคลื่อนไหว อย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือนะพี่ตูนนะนะนะ พบกับซีรีส์เจนนี่กลางวันครับ กลางคืนค่ะ บอกได้คำเดียวนะคะว่าสมการรอคอยน่าติดตามสุดๆ เพราะมีแต่หนุ่มหล่อสาวฮอตเนื้อหอม เห็นแล้วดูเพลินเพลิน จากอดีตภาพยนตร์เรื่องดังที่กวาดกระแสเพียบเมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้ว สู่ตำนานแบบใหม่ที่กลับมาเล่าให้ทันสมัยมากขึ้น ผ่านฝีมือการผลิตโดยสถานีโทรทัศน์ช่องแปดในครั้งนี้ยังได้นักแสดงขวัญใจวัยรุ่นยุคนี้อย่างสิงโตปรัชญา กับการรับบทเป็นเจนขวัญ เด็กหนุ่มนักศึกษาต้องเจอเรื่องวุ่นๆ เมื่อรายชื่อของเขาเนี่ยถูกจัดให้ไปอยู่ในหอหญิง จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเจนขวัญ ในตอนกลางวันเป็นหนุ่มนักศึกษา และเป็นเจนนี่ที่พักในหอหญิงตอนกลางคืน ทางด้านนนนี่ณัชชา กับการประกบสิงโตปราชญา บอกเลยนะคะว่าเคมีของทั้งคู่เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เพราะดูเข้าขากันดีสุดๆส่วนอีกคู่ก็จะเป็นคู่ของภูมิภูริพันธ์กับสาราชัชยา ที่บอกเลยนะคะว่าคู่นี้ก็น่ารักไม่เบา งานนี้จัดเต็มครบทุกอารมณ์ แถมแทรกความตลกโปกฮาแบบไม่มีพัก ใครที่ไม่ได้ดูเนี่ยถือว่าพลาดมากนะจ๊ะพลาดมาก ไม่ได้มีแค่เพียงความสนุกจัดเต็ม แต่ซีรีส์เจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะ เป็นกระบอกเสียงถึงการปฏิบัติถึงความเท่าเทียมกันทางเพศอีกด้วย ควบคุมการกำกับโดยกอล์ฟธันวรินทร์สุขพิสิทธิ์ พร้อมทั้งยังมีเหล่านักแสดงที่ตบเท้ากันมาเล่นซีรีส์เจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะกันอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเปรมนพณัฐ นนท์สุธิภา ณัตตี้ธัญณัท รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น การันตีซีรีส์เจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ก็ทำเอาฮอตฮิตติดเทรนด์ทวิตเตอร์แฮชแท็กเจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะ สำหรับซีรีส์เจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะ สามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play พรุ่งนี้วันพฤหัสบดีที่ หก ตุลาคม เวลา สิบเก้านาฬิกานะจ๊ะเสนอเป็นตอนแรก แฮชแท็กเจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะ เป็นยังไงล่ะ กระจ่างกันเลยทีนี้ ไม่อยากจะพลาดเรื่องราวเหล่านี้ก็ต้องมาติดตามเดียนได้ที่นี่ทุกวันนะจ๊ะ แต่วันนี้เวลาหมดแล้ว พรุ่งนี้เดียนจะกลับมาใหม่ ขอไปรวบรวมข่าวคราวอื่นๆก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย เผ็ดมันส์บันเทิง